คาถาบูชาพระอินทร์เทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์ หากท่านใดได้ฟัง หากท่านใดได้สวดเป็นประจำ จะนำพาชีวิตของท่านทั้งหลายไปสู่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง สิวิไลแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง หากท่านทั้งหลายพร้อมแล้วว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สหัสสเนตโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ อิกะวิติ พุทธสังมิ โลกวิทู สหัสสเนตโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ อิกะวิติ พุทธสังมิ โลกวิทู สหัสสเนตโต เทวินโท ทิพจักขุง วิโสทายิ อิกะวิติ พุทธสังมิ โลกวิทู